สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะคะ ช่วงฤดูร้อนก็จะมักมีผลไม้รสเปรี้ยวออกมาเยอะหลายตัวนะคะ วันนี้แม่ขมชวนตำมะม่วงพริกแห้งค่ะ สูตรง่ายๆบ้านๆนะคะ ทำจากเครื่องครัวที่มีอยู่ในบ้านเราเอง พริกแห้งค่ะ กระเทียมแล้วก็กะปิ ถ้าบ้านไหนมีปลาแห้งนะคะ ก็เอามาย่างไฟหรือว่ามาคั่วให้หอมนะคะ ให้มันกรอบแล้วก็มาตำรวมกันนะคะ ในส่วนวันนี้ก็เก็บผักในสวนค่ะ ชะอม ใบชะพลูนะคะ แล้วก็ใบสลิดนะคะ ยอดสลิด มีรสขมนิดหน่อยนะคะ กินคู่กับส้มตำมะม่วงนี่เข้ากันเลยค่ะ ในช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้ วันนี้แม่ขมทำส้มตำไปส่งให้ตายายที่สวนค่ะ ให้หายคลายร้อนเวลาทำสวน ลูกชายก็เข้ามาช่วยด้วยนะคะ
วันนี้ช่วยแม่ยี่อย่างก็ครับ
วันนี้มีพ่อครัวตัวน้อยฝึกหัดปอกมะม่วงค่ะ
<laughs> ปอกบะม่วงเนาะเดี๋ยวแม่จ๋าจะตำมะม่วงนะครับอันนี้แม่จ๋าซื้อบะม่วงแก้วมาเนาะ
ดูทะมัดทะแมงใช้ได้เลยนะเนี่ย
ทำตำ
ในขณะที่ปล่อยให้ลูกชายปอกเปลือกมะม่วงไปนะคะ
มะม่วง ใส่พริกแห้งนะครับตำ
แม่ขมก็แยกย้ายกันไปทำในเรื่องของเครื่องปรุงนะคะ
ง่ายๆ
นำเครื่องปรุงค่ะไป คั่วไฟอ่อนนะคะ ให้มันสุกก่อนก็ย่างกะปิแบบง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ จากยานอพอลโลของยายที่เราเรียกกันในบ้านเนาะ ก็คือกระทะนั่นเองค่ะ พอย่างให้หอมนะคะ ไม่ได้ไหม้เกรียมนะ แค่หอมทำให้สุกนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็พักไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็มาทำการ ล้างผักค่ะ ล้างผักที่เราเก็บมาจากในสวนนะคะ ให้สะอาดแล้วก็สะเด็ดน้ำรอไว้ก่อนค่ะ ในขณะนี้ยายทวดก็นั่งกินข้าวเป็นกำลังใจอยู่ข้างหลังเลยนะคะ คนเนี้ยคนที่กินข้าวอร่อยที่สุดในบ้านเลยค่ะ พูดไปกินไปแล้วก็ฟังยายไปเนาะ ความสุขในครอบครัวก็มีแค่นี้ค่ะ มีการพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ ล้างผักกันค่ะ แยกผักเป็นส่วนๆ เร่งมือกันหน่อยค่ะ เพราะว่าใกล้เที่ยงแล้วตายายรอเลย ในขณะที่ต้มน้ำรอให้เดือดนะคะ พอเดือดเสร็จก็ใส่เกลือไปนิดหน่อย เพื่อตัดทำให้รสขมของตัว ยอดสลิดลดความขมลง แล้วก็ทำให้ผักสีสดด้วยนะคะ เราจะทำการลวกให้แค่ผักสลดเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยก็จะนำไปล้าง ด้วยน้ำเปล่าน้ำเย็นอีกทีหนึ่งเพื่อให้ผักคงความ กรุบกรอบเนาะแล้วก็ ทำให้เวลากินนะคะรสมันจะอร่อยขึ้นนะคะ นี่ก็ลวกผักไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักครู่นะคะ ไปทำอย่างอื่นต่อกันค่ะ ลูกชายปอกเปลือกมะม่วงเสร็จแล้ว เราก็ทำการขูดมะม่วงค่ะ ขูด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 นะคะ จนเสร็จเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เอาน้ำเกลือนะคะ ใส่เกลือไปในน้ำที่เราจะล้างตัวมะม่วงขูดเพื่อลดความเปรี้ยวนะคะ เพราะว่ามะม่วงเปรี้ยวจะเปรี้ยวมาก คนแก่จะไม่ค่อยชอบรสเปรี้ยวมากค่ะ เราจะทำการแช่นะคะ เกลือ ทิ้งไว้ก่อนสักพัก แล้วก็มาโขลกค่ะ เครื่องปรุงนะคะ ในขณะโขลกเครื่องปรุงแล้ว เราก็สามารถปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ด้วยผงชูรส แล้วก็ ตัวน้ำปลาร้าต้มสุกด้วยนะคะ ปรุงตามรสที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ พอโขลกเสร็จนะคะ แล้วก็นำมาคลุกเคล้าเลยค่ะ คลุกเคล้ากับเส้นที่เราทำการล้างแช่ด้วยน้ำเกลือเมื่อกี้ บีบให้หมาดนะคะ นี่ค่ะ เส้นมะม่วงก็จะสลดแล้วก็เข้ากับตัวพริกแกงที่เราตำเมื่อกี้ได้อย่างดีเลยค่ะ ชิมรสค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยติดตามแม่ขมหวานชาแนลด้วยนะคะ
แซ่บอร่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ